สวัสดีค่ะ มาพบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน IT 24 ชั่วโมงนะคะ ในตอนก่อนๆเราได้พูดถึงพรบคอมพิวเตอร์ปี 50 ที่เราใช้กันอยู่จนถึงปัจจุบัน แล้วก็เกี่ยวข้องกับเราผู้ใช้คอมพิวเตอร์ใช้มือถือ ซึ่งตลอด 6 ปีที่ผ่านมาก็มีปัญหาที่เทคโนโลยีนั้นเปลี่ยน แต่ว่ากฎหมายไม่ทันกับเทคโนโลยี มีปัญหาการบังคับใช้แล้วก็การตีความ จนตอนนี้ก็มีการร่างพรบคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่ที่เตรียมจะนำมาใช้แทนค่ะ แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญกฎหมายเทคโนโลยีก็เป็นห่วงนะคะว่าปัญหาเดิมก็ยังไม่ได้แก้ แต่อาจจะเพิ่มปัญหาใหม่ที่หนักกว่าเดิมเข้าไปอีกก็ได้ แค่ใช้ line ก็อาจจะทำผิดกฎหมายแล้วก็ได้นะคะ เราไปฟังเรื่องนี้กันเลยค่ะ ในร่างฉบับใหม่เนี่ยนะคะ มีการแก้ไขในส่วนไหนของฉบับเก่าบ้างคะ
มีทั้งหมด 5 ประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นแรกที่น่ากลัวนะครับก็คือเรื่องการเข้าถึงโดยไม่ชอบนะครับซึ่งตัวกฎหมายเดิมเนี่ยเวลาเราเข้าไปดูข้อมูลคนอื่น
ค่ะ
หรือเราเข้าไปเปิดระบบคนอื่นเนี่ยจะผิดก็ต่อเมื่อเขามีระบบรักษาความปลอดภัยอยู่
คือมีการตั้ง password หรือว่าอย่างเช่นกรณีเป็นมือถือมีการตั้ง
ครับ
passcode
ใช่ครับถ้ากรณีเราเข้าไป
อันนั้นค่ะ
crack หรือไป hack มันผิดกฎหมายแต่กฎหมายฉบับใหม่เนี่ยมาแก้ค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงบอกว่าถึงแม้ไม่มี
ค่ะ
password ไม่มี passcode ก็เข้าไปก็คือผิดเลย งั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าพวกเว็บ Search Engine
ค่ะ
Google จะกลายเป็นอาชญากรอันดับหนึ่งรวมทั้งในส่วนของโซเชียลมีเดีย Facebook Twitter เพราะทุกครั้งที่เรา
ค่ะ
search ข้อมูลเพื่อนเราก็เข้าไปดูข้อมูลคนอื่นซึ่งจริงเจตนารมณ์ผู้ร่างหวังดีว่าต้องการคุ้มครองแต่ความจริงต้องดูธรรมชาติของอินเทอร์เน็ตด้วยว่า อินเทอร์เน็ตปัจจุบันเป็นสังคมข้อมูลข่าวสารทุกคนสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันได้งั้นการร่างกฎหมายลักษณะแบบนี้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการบังคับใช้ครับพรบฉบับใหม่เนี่ยมีเจตนาดีต้องการจะปราบปรามเรื่อง
ค่ะ
VCD
อา
พวกลามกอนาจารเด็กแต่ปัญหาคือใช้คำว่าครอบครองซึ่งกว้างเกินไป
ค่ะ
งั้นหมายความว่าถ้ากรณีที่เราครอบครองคือ ผมส่ง line ให้คุณเอิญหรือใครส่ง line คุณเอิญแล้วมีข้อความที่เป็นลามกเป็นภาพคุณเอิญรับไปก็ถือว่าผิดตามกฎหมายฉบับนี้เลย
อันนี้คือความหมายของคำว่าครอบครอง
ความหมายครอบครอง
งั้นอย่างนี้ถ้ามีใครส่ง line มาหาเอิญ
ครับ
แล้วก็ส่งภาพเป็นลักษณะภาพวาบหวิวมาให้
ครับ
อ้าวเอิญรับมาผิดสิคะเนี่ย
รับก็โทษจำคุก6 ปีตามกฎหมายฉบับใหม่
โดยที่แค่เพื่อนส่งมา โดยที่เราอาจจะไม่ได้เปิดดูด้วยซ้ำแค่เขาส่งมาปุ๊บมันก็แคชอยู่ในเครื่องของเราแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะมันใช้คำว่าครอบครองก็หมายความว่าการ cache การ display การประมวลผลทุกอย่าง ISP หรือว่า Mobile Operator ก็ผิดนะครับเพราะมีการครอบครองข้อมูลเหมือนกันเพราะเขาต้อง
ค่ะ
cache ก่อนแล้วถึงจะส่งข้อมูลต่อได้ งั้นกฎหมายฉบับนี้ประเด็นที่2ก็เป็นเรื่องที่ขัดต่อธรรมชาติของอินเทอร์เน็ตเหมือนกันครับ
เรากำลังพูดถึงร่างพรบฉบับใหม่
ฉบับใหม่ครับ
ที่ยังไม่ได้เอาออกมาใช้นะคะแต่ว่าเตรียมที่จะนำมาใช้ยังอยู่ในช่วงที่เรายังวิพากษ์วิจารณ์ได้ไหมคะอาจารย์
ครับครับ วิพากษ์วิจารณ์ได้ครับเพราะว่ายังเป็นสิทธิ์ที่ทำได้นะครับจนกว่ากฎหมายจะผ่านสภาเรียบร้อยนะครับ
ยังมีข้ออื่นๆที่มีการแสดงความเป็นห่วงกันอีกนะคะโดยความที่เป็นกฎหมายไอทีการจะร่างให้ครอบคลุมสารพัดเทคโนโลยีที่มีรายละเอียดมากมายนั้นไม่ง่ายเลยนะคะ แต่จะมีอะไรอีกติดตามต่อในตอนหน้า สวัสดีค่ะ